ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้วัน ที่ 5 ครับ วันอังคารที่ 5 เมษายน 2565 นะครับ วันนี้ ได้มีด เหล็กน้ำพี้100 ปีมาแล้วนะครับ วันนี้จองได้มา 1 เล่มพอดีครับ เล่มแบบเป็นเล่มที่ เขาเรียกว่าไม่เล่มสุดท้ายที่ เขานั้นพอดีนะครับ ที่จองไว้ตอนนั้นที่หลุด เพราะว่าเขาจองใช้ชื่อซ้ำนะครับ เลยได้คนสุดท้ายพอดีนะครับ วันนี้ก็จะได้มีดมาพอดีเลยครับ จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกท่านนะครับ มาพอดีพร้อมกับการตรวจโควิดด้วยนะครับ นี่ครับรออีก5 นาทีนะครับ เหมือนจะป่วยนะ แต่ตรวจโควิดยังไม่เจอนะครับ อันนี้ก็จะมา คลิปพิเศษเลยครับลุ้นเลยครับเพิ่งได้เมื่อกี้เองนะครับ เมื่อตอนกี่โมงนะครับ จะ4 โมงแล้วนะครับ มา ผมก็จะเปิด ดูพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ อาจจะมีกระท่อนกระแท่นหน่อยนะฮะเพราะว่า คนเดียวนะครับ ก่อนเอาไงดีเอาไงดี เอาไงดี เปิดแล้ว นี่ก็ได้ครับมา โอ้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  เอาขาหนีบไปเอาขาหนีบไปนะครับ มา เริ่มชมกันเลยครับพร้อมกันเลยอันนี้มีตรงนี้นะครับ ลุ้นไปพร้อมกันเลยครับคลิปพิเศษ ไปตัดโดนมีดอีกเว้ย ฮึบมันจะ ฉุกละหุกหน่อยนะครับ เพราะใช้ขาหนีบเอาไว้นะครับ ได้ไหมเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้วนะครับนี่เห็นแล้ว ยังไงต่อ ลุ้นกันนะครับ ลุ้นตัวกล่องกันครับ จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ อ้าวมาแล้วเย่เย่ นี่นะครับ ไม้พยุง อันนี้เนื้อ เขาเรียกเนื้ออะไร น่าจะรวมมวลสารเนื้อยอดเจดีย์นะครับ ผมก็จำรายละเอียดไม่ได้เนาะแกะออกมาเลยครับรับชม ให้ชมกันเลยนะครับนี่สีเขียวครับ ลงยาสีเขียว นี่นะครับ มีกี่สีอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะครับ จำไม่ได้เลยครับเพราะว่ายังไม่เห็นทั้งหมดนะ อันนี้ที่ผมได้มานะครับสีเขียวนะครับ ตรงตูดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ชัดสุดได้ประมาณนี้นะครับแป๊บหนึ่งครับผม ดูตรงนี้หน่อยเป็นรอยๆนิดนึงนะ เป็นรอย ขอดูแป๊บนะครับ เป็นรอย นิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ ถือว่า ฟุกมากครับที่ได้จองได้โอ้โห มีดเลือกเจ้าของนะครับบอกไปแล้ว เนี่ยครับ เดี๋ยวผม จะหนีบมาใหม่ครับ ฮึบฮึบเดี๋ยวก่อนนะครับ โอ้โอ้ หนีบครับดูลุ้นครับ ลุ้นเลขฟิง เนี่ยครับ ฮึบ เนี่ยครับจะมี คราบ ที่ตัว ใบมีดอยู่นะครับ เป็นคราบ ใบเหล็กน้ำพีครับเลขอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมขอวางใกล้ดูแป๊บนึงนะ
พี่ปานครับ
854
แอร์เนี่ย มันราคาเนี่ยมารวมตัวแอร์แล้วก็
ต่อนะครับเมื่อกี้น้องมาถามเกี่ยวกับงานนะครับอันนี้บอกหมายเลข845ไม่ใช่854นะครับ นี่นะครับจัดสร้าง85อะไรวะ แป๊บนึงครับ854ใช่ไหม ใช่ครับ854เนาะ เลขมันมองไม่รู้4หรือ9นะครับ9หรือ4 854หรือ859เลขอะไรวะ เหมือน859 854 859ว่า ถ้ามองชัดๆเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีนึงใต้คลิปนะครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เบอร์อีกแล้ว ขนาด 2.5 นะครับมีดใบมีดขนาด 2.5 นะฮะ หลวงพ่อพัด100 ปีนะครับผมใบเหล็กน้ำพีนะครับ นี่นะครับ ได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ สีเขียวครับ โอเค ครับ นี่ครับ ผล ATK ก็มาพอดีครับนี่ รอดครับ เหมือนจะป่วยแต่ว่ายังรอดอยู่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ มีอะไรก็แบ่งปันความรู้ได้นะครับ คลิปนี้ขอตัวครับ สวัสดีครับ